สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กันที่ร้าน Overhorn Sound บางกะปิอีกเช่นเคยนะครับซึ่งคันที่อยู่ด้านหลังผมนี้ครับ Mitsubishi Xpander รุ่นใหม่ล่าสุด EV นั่นเองครับ เรามาเริ่มต้นการอัปเกรดชุดระบบเครื่องเสียงใหม่ให้เรื่องของการปรับปรุงรายละเอียดเสียงต่างๆนั้นน่าฟังมากยิ่งขึ้นเต็มอิ่มไปด้วยพลังเสียงเบสนะครับจากชุดอัปเกรดใหม่ที่เราจะติดตั้งเข้าไปในส่วนของอุปกรณ์ที่เราใช้ในการอัปเกรดในวันนี้ครับเราเลือกใช้สินค้าจากแบรนด์ของ JBL ในส่วนของชุดลำโพงนะครับ ลำโพงที่เขามีมาให้ใน2อุปกรณ์2ส่วนนี้นะครับมีทั้งหมดลำโพงทั้งหมด6ตำแหน่งครับเน้นการอัปเกรดเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมแต่เพิ่มในเรื่องของรายละเอียดเสียง โดยในส่วนของคู่หน้าครับวันนี้เราเลือกใช้ครับชุดลำโพง JBL 2 ทางแบบแยกชิ้นนั่นเองครับในเซตนี้ก็จะประกอบไปด้วยชุดลำโพง tweeter ขนาด 1 นิ้วมาให้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งและลำโพงเสียงกลางวูฟเฟอร์อีก 2 ตำแหน่งครับ ส่วนของคู่หลังครับคันนี้เราเลือกใช้ลำโพง 2 ทางแบบรวมชิ้น Coaxial System นั่นเองครับลำโพงที่มี tweeter และวูฟเฟอร์ภายในตำแหน่งเดียวกันแบบนี้สำหรับการติดตั้งเข้ากับตำแหน่งคู่หลังนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Processor DSP ครับคันนี้เราเลือกใช้ครับ Processor DSP ที่มาในรูปแบบของ Subwoofer ครับเขาเรียกว่าเป็น Active Subwoofer with DSP นั่นเองครับ Subwoofer ใบนี้ครับสามารถที่จะรองรับมีชุด Power Amp นะครับแบบ 4 Channel สำหรับการเพิ่มกำลังขับและส่งรายละเอียดเสียงต่างๆไปหาตัวชุดลำโพงและข้อดีของเขายังไม่หมดนะครับเขายังสามารถปรับปรุงเรื่องของรายละเอียดเสียงต่างๆผ่านชุด EQ ที่เขามีมาให้ภายในตัวด้วยครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอุปกรณ์ของแต่งต่างๆในเรื่องของขั้นตอนการติดตั้งก่อนเลยครับช่วยเพิ่มความใสและเพิ่มรายละเอียดของเสียงคันนี้เราติดตั้งตัวชุดลำโพง tweeter ใหม่ที่มาในเซตของเขานะครับสำหรับลำโพงคู่หน้าที่เป็นแบบแยกชิ้น ลำโพง tweeter เรามีการดีไซน์ใส่ตัวโครงสร้างเดิมนะครับที่เป็นตัวพลาสติกตัวนี้และมีการยึดเข้าไปกับตัวบริเวณเสา A นั่นเองครับโดยที่ไม่ต้องไปดัดแปลงสภาพรถเลยนะครับ ต่อจากลำโพงชุดคู่หลังครับสู่ลำโพงชุดคู่หน้าเราเลือกใช้ลำโพง2ทางที่เป็นแบบแยกชิ้นเพราะตำแหน่งเดิมของเขาเนี่ยสามารถรองรับการติดตั้งลำโพงแบบแยกชิ้นได้เลยนะครับและลำโพงตำแหน่งของเขานะครับก็จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันครับส่วนของชุดลำโพง tweeter เสียงแหลม เราติดตั้งใส่ตัวบริเวณเสา A เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของลำโพงวูฟเฟอร์ก็ช่วยทำหน้าที่ในเรื่องของการให้เสียง mid bass ที่มีความหนักแน่นมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราจะมีการใช้ระบบ DSP เนี่ยเข้ามาช่วยให้ลำโพงวูฟเฟอร์นั้นให้พลังเสียงเบสได้มากยิ่งขึ้น และคันนี้เรายังมีการติดตั้งแผ่นซับเสียง เพื่อช่วยส่งให้ลำโพงวูฟเฟอร์ของเราเนี่ยได้พลังเสียงเบสที่เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ที่ประตูบานหลังคันนี้เราติดตั้งตัวชุดลำโพงใหม่ที่เป็นลำโพง 2 ทางแบบรวมชิ้นนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเขามีตำแหน่งการติดตั้งชุดลำโพงเพียงแค่ตำแหน่งเดียว เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ชุดลำโพงแบบนี้จะเหมาะสมมากเลยนะครับสำหรับการติดตั้งให้กับประตูคู่หลัง โดยครับลำโพงตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่เขาจะมี tweeter มาให้ครับจะช่วยทำงานร่วมกับลำโพงวูฟเฟอร์ทำให้ bandwidth นั้นกว้างมากยิ่งขึ้นครับตอบสนองช่วงของเสียงกลางและเสียงสูงได้เป็นอย่างดีและคันนี้ครับก็มีการติดตั้งชุดอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปที่บานประตูหลังด้วยนะครับเพื่อทำให้ตัวประตูรถคันนี้มีลักษณะเป็นเหมือนกับตู้ลำโพงที่เก็บเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของรถ Xpander คันนี้เราได้ดีไซน์การติดตั้ง Active Subwoofer ไว้ที่บริเวณทางด้านหลังของรถนะครับซึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่ แต่เดิมแล้วเนี่ยเขาเป็นช่องใส่ของนะครับโดยมีการดีไซน์ Spacer เพื่อมารองรับการติดตั้งเจ้าตัว Subwoofer ใบนี้แล้วเราก็นำเจ้าตัว Subwoofer ใบนี้ครับติดตั้งเข้าไปกับตัวฐานรองรับแบบนี้เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับและตัว Subwoofer ใบนี้ครับก็มีการ wiring ระบบสายต่างๆเนี่ยไปหาชุดลำโพงทางด้านหน้าทั้งหมด 4 ประตูนั่นเองครับ และเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันภายในรถในเรื่องของการปรับเซตระบบเครื่องเสียงให้กับเจ้า Xpander คันนี้กันเลยครับ ผลลัพธ์หลังจากที่เราได้มีการปรับจูนสัญญาณเสียงต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นชุดลำโพงคู่หน้าคู่หลัง Subwoofer มีการปรับโทนเสียงให้ balance กันในย่านของเสียงสูงเสียงกลางและเสียงเบสในการปรับแต่งเสียงแบบนี้นะครับการฟังต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างผ่อนคลายครับได้บรรยากาศในการฟังที่ดีและเห็นรายละเอียดเสียงต่างๆดึงศักยภาพของลำโพงต่างๆเนี่ยออกมาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโดยในการวัดเสียงต่างๆเนี่ยชุดคู่หน้าคู่หลังเรามีการปรับโทน EQ ครับและเรามีการทำ Level Matching นะครับให้ลำโพงคู่หน้าและซับเนี่ยมีการ balance กันมากขึ้นน่าฟังมากยิ่งขึ้นครับ Mitsubishi Xpander Cross คันนี้ก็ได้รับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงเสร็จสมบูรณ์จากทีมงาน Overhorn Sound บางกะปิของเราแล้วนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ใช้รถ Mitsu Xpander นะครับมีความสนใจอยากจะได้คุณภาพเสียงที่อัปเกรดให้ดีมากยิ่งขึ้นแบบนี้ ติดต่อเข้ามาเข้ารับคำปรึกษากับทางทีมงาน Overhorn Sound บางกะปิของเราได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ